จานบานแล้วค่ะ
ขึ้น
อีกอีก
ขึ้น ขึ้นไปเว้ย ขึ้นไปเว้ย
โอ๊ยถ้าตกทำไงเนี่ย สนุกเหรอ
โอ้ย โอ้โห
โอ๊ย
โอ้ ไปจับดีๆ ขาบงาไหมเลยเด่นโอ้ย ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหอบ
เอาเบิ่งลิงขึ้นต้นไม้แล้วเมื่อนี่ต้นจานนะพี่น้องต้นจาน
สนุกเหรอ
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ
มา วับ
โอแม่ดอกจาน
ยามเจ้าเบ่งบานแดงใจวายความสุขแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านเฮาเนาะต้องไปใส่มันดอกหน้ากาก <laughs> บ่ต้องไปหลอกผู้นั่นหลอกผู้นี่นั่นนะ <laughs> บ่คือนั่นเนาะในสังคมใหญ่ๆต่างคนก็ต่างว่ากู หนึ่งแหละ เป็นหนึ่งเป็นใหญ่เป็นโตเป็นโอ้อวดอีหยัง อยู่นี่หน่อยนะพี่น้องหน่อยมากเลยแทบสิบ่มี
สังคมและสิ่งแวดล้อมของผู้คนที่นี่นะคะ มีแต่คนน่ารักค่ะ ไม่มีการเสแสร้งแกล้งทำนะ
โซเชียลทุกมื้อนี่หลอกได้กระทั่งตัวเองหลอกคนอื่นแล้วก็หลอกตัวเองพร้อมเด้กูบ่รวยกูก็รวยไปก่อนกูบ่สวยกูบ่หล่อกูก็ เท่กูก็แต่งตัวไว้หรูไว้ลาไว้โอ้ไว้โอ้ยอีกคนละแบบเลยมันบ่ตรงปกมันบ่ตรงปก เขาทำมาเพื่อไว้ให้เจ้าของดูดีมันเสือบ่ได้ดอกโลกโซเชียลทุกมื้อนี่พวกอวดร่ำอวดรวยกินดีกินหรูอยู่แพงจังซั่นถ้าบ่เห็นกับตาถ้าบ่เห็นชีวิตจริงของเขาอีหลีอย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันอันนั้นโอ้ยอีสานบ่เจ้าบ่เชื่อ
ความเป็นอยู่ของคนบ้านนอกอะค่ะ หาเช้าก็กินเช้า หาค่ำก็กินค่ำเขาจะพอเพียงกับสิ่งที่ตัวเองมีอะค่ะ จะไม่คิดว่า ทำยังไงที่จะมีเกินตัวหรือว่าหาเกินตัวหาเกินความสามารถหรือว่า เกินกำลังตัวเองกำลังทรัพย์ไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
อยู่นี่ตัวกันบ่ได้เพราะว่ามันเข้าถึงทุกคนทุกที่แม่นบ่
ถ้าเหงื่อไม่ออกนะคะ ยากค่ะที่จะได้มานะคะ อย่าเอาเงินน้อยไปแลกเงินมากนะคะ ความน่าจะเป็นน้อยนิดมากๆค่ะเนาะมันก็เป็นกลบายกลวิธีกลยุทธ์ในการหลอกลวงของมิจฉาชีพเกิดได้ไม่จริงอะค่ะ
คือทุกคนทุกมื้อนี่มันเห็นแก่โตกันทุกคนแหละร้อยทั้งร้อยเห็นแก่โตเห็นแก่ได้อีหลีอีหลีบ่เชื่อ เบิ่งตามโซเชียลเบิ่งตามคงตามข่าวเนี่ยน่ะออกทุกมื้อ
อย่าไปหลงกลเชื่อใครหรือไว้ใจใครง่ายๆ ถ้าไม่เห็นแก่นแท้เนื้อจริงนะคะ อย่าเชื่อเลยค่ะ คนเราขนาดว่าอยู่กันเป็น 10 20 30 ปีนะคะ ก็ยังยากที่จะเข้าใจได้นะ
อย่าไปมองแต่แง่บวกเขาหลายแง่มองแง่ลบบ้างนะครับทุกคนเนี่ยมันมีทั้งบวกและลบทั้งสองอย่างเลยนะครับก็เข้าใจอยู่ว่าความรักน่ะมันดีความอยากของคนน่ะมันมีแค่ว่ากะ ชั่งใจแน่